Start Live สวัสดีครับอยู่กับรายการเบโทเซครับผมวันนี้เรามาทำเบเบตไก่เล่นๆกันนะผมเราไม่มีอะไรทำก็วิธีการทำก็คือเราหาบล็อกมาเพียง แค่หนึ่งบล็อกครับผมเป็นบล็อกอะไรก็ได้แต่นี้เราจะใช้ bedrock ครับผม แล้วก็ต่อขึ้นไปให้สูงนะครับผมจะเอาระดับเท่าไหร่ก็แล้วแต่ท่านนะครับผม ที่ระดับ
เออแล้วแต่
ความดีของคอมแล้วนะที่อยู่กับคุณเดียววีแคตเตอร์ นี่ครับผมต่อมาผมจะต่อมาประมาณนี้ครับผมแล้วก็ตีเป็นบล็อกนี้ครับผมแล้วก็ตี ใต้บล็อกนี้ไปให้หมดเลย
เออเออเออมึง
เดี๋ยวตอนนี้เดียวอยู่ในทอล์กช็อกกับเรานะครับ ครับผมขอไว้ในเสียงรบกวน แค่นี้ครับผมแล้วก็ลอยขึ้นไปครับผม ทำได้หลายอย่างครับผมทำเป็นไก่เป็นหมูเป็นอะไรเงี้ยน่าจะได้ครับแต่ไก่ผมว่าดีที่สุดแล้วผมไก่ครับผม แล้วก็หาไข่ไก่มาครับผมไข่ไก่อะ
ไก่
น้องมาทำอย่างนี้ครับผมแล้วก็กดอุ้ยคลิกขวารัวๆไปเลยครับผม คลิกขวารัวๆให้ไก่มันมาเยอะครับผมอันนี้เราจะเอาเป็นลูกเจี๊ยบก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยเอาเป็นแม่ไก่
นี้ต้องมีไอไฟ
โอ้ย คราวนี้เราเอาเป็นแม่ไก่บ้าง
โอ้ย holy shit
อันนึงครับผมขอ ทำมือให้ตรงแล้วคลิกรัวๆแป๊บนึง
แล้วนี้เล่นแบบอะไร
ตอนนี้เล่นคนเดียวอยู่เดียวกำลังทำเบเบไก่ เดี๋ยวจะได้เห็นอุ้ยไก่ตก เดี๋ยวจะได้เห็นคลิป ใน YouTube เอาให้เยอะที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้ครับผม
แบบ
เอาให้เยอะที่สุดเท่า ฮะ อยู่บนบ้าน ก็เปลี่ยนมือ ความไวของมือผมครับ
ไม่มีเลย
พอแล้วเร็ว
บุมา
เบเบ็ดไก่โอ้โหเสียง เราจะทำเยอะๆเลยอ่ะ อย่าเพิ่งเราห้ามตีเด็ดขาดเลยผมห้ามตีเด็ดขาดย้ำเลยนะครับผม ห้ามตีไก่ทีนี้เด็ดขาดตีทีนี้กระจุยครับผม โอ้ยเดี๋ยวมาพัง
เอ้ย
เอาอีก
ไอเซิร์ฟเราเด็กศิลป์กับเด็กใช่ป่ะ
แบบนึงเดี๋ยวฟังเสียงเมาส์
ก็แป๊บนึง
มาแล้วก็พอแค่นี้ตอนนี้ผมเมื่อยมือมาก
มาแล้วไม่ เอ้าไม่ออก
แล้วผมและคุณต้องจับตาวิธีขั้นตอนนี้ดีครับผม
เล่นได้เล่นได้
ให้เราตีตรงนี้ครับผมบล็อกล่างครับผม1 2 3ปุ๊บเนี่ยผมมันก็จะกลายเป็นเบเบ็ดไก่เบเบ็ดไก่ครับผม
อ้าว
เบเบ็ดไก่ครับผม
นี่
เบเบ็ดไก่ นี่ครับผมแล้วก็รอให้มันตกถึงพื้นอะ แค่นั้นแหละครับ
เย่
แต่ถ้าเราตีกลางอากาศมันก็จะกระเด็นนะผม ดูว่าผมเท่ไหมครับเบเบ็ดไก่
ไม่เท่
อันนี้แบบผมรู้มานานแล้วผมแต่ผมไม่มีอะไรทำก็เลยคิดว่าทำคลิปเล่นๆเดี๋ยวปิดเพลงดิ
แล้วเข้าหมด มืด
ครับผมก็รอให้มันตกหล่นจากพื้นนะผมเราจะไปดูเลยมุมมองไกลๆ <laughs> เฮ้ยเหมือนเบเบตจริงๆนะ โอ้เบเบตไก่ มันเหมือนแบบมีอะไรยิงลงมาแล้วก็จึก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 
ไม่เหมือนไม่มี
อ๋อเราจะมา ประดับ ฆ่าไก่ข้างล่าง
เอ้ยเข้าได้แล้ววะ กด F9 เพื่อทำการอัด
โอ้ มาแล้วไก่มาแล้วครับผมขณะนี้
ไอ้กี้มึงเล่นเซิร์ฟอะไรอยู่อ่ะ
ตอนนี้คุณเดียวก็แบบอันนี้อยู่ครับผมให้ผมสอนวิธีการอัดคลิป
ไอ้มึงเล่นเซิร์ฟอะไรอยู่
เดี๋ยวเราจะอัดคลิปกัน
ไม่เฮียกูใช้ action กูอัดเป็นแล้ว
ก็เรื่องของมึง
มึงเล่นเซิร์ฟอะไรอยู่
บอกว่าเล่นคนเดียวกำลังทำคลิปอยู่
มึงเล่นเซิร์ฟอะไร
ผมไม่แน่ใจครับผมว่าถ้าเราเดินไปชนไก่มันจะปลิวหรือเปล่าแต่ตอนนี้จะถึงพื้นแล้วจับตาดูวิธีนี้ให้ดีครับผมทุกท่าน
เยอะ
โหแหลกแล้วเริ่มแหลกแล้วตอนนี้ เริ่มแหลกแล้วครับผมขณะนี้ไก่ได้ลงสู่
เอ้า
พื้นแล้วตืดตืดว้าวอุ้ยค้าง
ค้างดิเฮีย
โอ้โห เห็นไหมครับทุกคน คอมผมค้างครับผม คอมผมก็ไม่ดีมากครับผมแต่ค้างครับผม
ไม่ดีนะ
คิดดูครับผมเดี๋ยวเราจะลองถือ โอ้เสียงไก่เดี๋ยวนี้นกหูมาก
แต่ยังเนี่ย
เดี๋ยวดิยังไม่เสร็จทำอยู่
หมดแล้ววะ
ไก่จ๋าเห็นก็ถือนี่ไหมเราจะลองให้ไก่เดินมันลุมเราครับผม
เดี๋ยวนะ เงียบกันนะ
เราคือเทพไก่ โอ้ ตอนนี้ไก่ทุกตัวมันลุมเราแล้ว เดี๋ยว ถือไก่ดิ ตอนนี้ไก่ทุกตัวมันลุมเราแล้วครับผมทุกท่าน
ไอ้เกมเงียบก่อนแล้วนึง
โอเคครับผมเดี๋ยวบอกให้เราเงียบๆเทพไก่ ข้ามีไก่เป็นบริวาร ถ้าเราระเบิดไก่จะเป็นยังไง ก็ อยากรู้ แล้วความอยากรู้อยากเห็น ที่ทิปอยู่ตรงไหนวะ
เดี๋ยว
อันเดียวน่าจะพอเนาะเดี๋ยวเนาะ
บอกก็บอกแบบนึง อ๋อได้ยิน ว่ามึง
ไก่ลงไป
ปล่อยไป
อ้าวไก่จ๋า มามุมกันตรงนี้
มองจิบเพอยู่
เรี
จอย
ยกไก่ก่อนเรียกไก่เรียกไก่เรียกไก่
ไก่
เฮ้ยทีนทีหายเอาที่นี่
ไก่
<laughs> พร้อมยัง
ไก่
อ้าว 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 อ้าวอ้าวเปลี่ยนไก่เปลี่ยนที่
เย็น ดีแค่
ไก่ไปทางนี้
เรียบร้อย ไปละ
ไก่
เรียบร้อย
ไก่ไปทางนี้เร็วไก่
ข้ากระดาษสงคราม
ไก่มาแล้ว
แล้วสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะตอนนี้อยู่กับเกม
โอ้ย
Minecraft นะครับใน รายการวิชเตอร์
มาแล้วระเบิดแล้ว
วันนี้ เยี่ยม
ตอนนี้ไก่จะตาย โอ้โหเดี๋ยวไก่ตาย ค้างเลย
ไก่ตาย
<laughs> หาระเบิดไก่เว้ย สนุกระเบิดไก่
เราจะมาเล่นกับข้าอีกทีเลย
ปู
เล่นแต่ยาง
แป๊บนึงขอระเบิดไก่ก่อนสนุก
โอ้ระเบิดไก่เข้ามาแล้วระเบิดไก่
เดี๋ยวก่อนขอระเบิดไก่ก่อน คราวนี้เรากำลังจะระเบิดไก่
เล่นเซิร์ฟไลน์คอสโมหรือเสร็จสิน
เสกสินดีกว่าเสกสินมันกว่า
อังกูเข้าคอสโมมาแล้วเนี่ย
เอ้า เอ็งเข้าฮอตโมเอาฮอตโมก็ได้ เราจะมาระเบิดไก่ก่อนจากลายคลิปนี้ครับผมท่านผู้ชม
เชื่อกูนะเข้าเด็กติดดี
เอาถ้าเสกสินเข้ามาได้ก็เล่นฮอตโมโอเคปะ เราจะมาระเบิดไก่ทุกตัวที่อยู่ในนี้กัน ไม่รู้ว่าระเบิดหมดหรือเปล่า
คอมกูมีข้อผิด
ไก่ตัวไหนที่อยู่รอดจะกลายเป็นราชาไก่
มึงบอกเขาไปว่าคอมอาจจะมีข้อผิดพลาดอ้าวมาแล้ว
โอ้มีสลามด้วย
ไม่เป็นไร
ไก่ทุกตัวต้องตายครับผมทุกท่าน
โอ้ยอะไรเข้า เอ้ยแมปนี้เพิ่งเข้านี่ว่ะแมปที่เพิ่งเข้ามันก็จะให้เขียนอย่างนี้อะ เหมือนเดิมตอนที่
REGIS อะ ตอนนี้
เราเขียน
ก็ขออภัยครับผมถ้าคุยอะไรที่ไม่เกี่ยวกับการฆ่าไก่
เกี่ยวโคตรช้าเลย
เราจะฆ่าไก่ครับผมเดียว
มันใช้รหัสเดิมได้ปะ
ได้มันคนละเซิร์ฟไงตอนนี้เดียวเป็นผู้เล่นใหม่ครับผม
เข้าไปละเข้าแมปคอสโม
เดี๋ยวเพิ่งเคยอัดคลิปในเกม
เข้าแมปคอสโม
เดี๋ยวขอระเบิดไก่ก่อนอีกนิดเดียว
ผมไม่คนเยอะว่ะ
อีกนิดเดียวเดียวไก่จะระเบิดแล้วเดียว
ผมบอกนะผมไม่มี skin นะ
skin ใส่ skin มันจะรีด้วยเว้ยบางเซิร์ฟ skin มันจะไม่ขึ้น
ค่อยให้มึงเดี๋ยวค่อยให้ไอ้กี้ทำให้
ผมอะไรอะไรก็ผมอยู่แล้วครับผมเดลวีแคตเตอร์อะ
ไอ้กี้ ไม่เป็นไรหรอกครับแม่น่ะ
ถ้าเดลวีแคตเตอร์ไม่มีผมก็เหมือนแบบดำเนินรายการไม่ได้ครับผมดังนั้นต้องกดติดตามผมเยอะๆครับผม ตอนนี้ ระวาง TNT อยู่ เห็น
ทำแบบไรคดีวะ
เราจะมาต่อชนวนระเบิดรู้จักปะเดียว ไก่เราไปไก่
โอ้ย
จุดชนวนระเบิด
ตอนรอคุณกี้นะเราก็จะมา
จุดชนวนระเบิดแล้ว
ไอ้กี้เสร็จยังเนี่ย
จะมาระเบิดแล้วโอ้ fuck you
ยัง คนดูเขารอ
ระเบิดแล้วเดียว มันระเบิดแล้วเดียว
เชี่ย ไอ้
มันแรงมากเลยเดียว โอ้โอ้โห
หนุ่มเว้ยหนุ่มเว้ย
เราจะ
เฮ้ย
อ้าวระเบิดไม่หมดอะเราก็จุด มันระเบิด อู้
โอ้โหกระเด็น
เดี๋ยว ไก่เป็นแบบ100 กว่าตัวเป็น100
โอ้โห
200กว่าตัวรู้ไหมเหลือไก่กี่ตัว
เราจะมาดู F5
เดี๋ยวรู้ไหมเหลือไก่กี่ตัว
วันนี้กำลังเดินเล่น
อุ้ยตรงนี้มันมีอีกนี่หว่าแต่เอาในบริเวณที่มีอะเหลือประมาณ4ตัว
ปัก เอาไว้
อู้ไก่น้อย
น้องช้อน
นั่นคือราชาไก่ฉันเลือกนาย
ต่อต่อต่อ
นี่ราชาไก่ต้องโดนอย่างนี้
แต่ย่างมึงอ่ะ
แล้วก็เราบูชาไก่อยู่
กูไม่อยากได้
โอ้ โอเคครับผมก็ สำหรับวันนี้แล้วก็ขอจบคลิปการระเบิดไก่แต่เพียงเท่านี้ครับผมก็ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe รายการมาจะซื้อและวีแคตเตอร์ครับผมนี่โอ้โหสัตว์โปรโมท channel ให้เลยนะ ขอบคุณมีไหมเนี่ยขอบคุณไม่เคยมีอ่ะ
ขอบคุณขอบคุณ
เออดีมากดีมากทำดีก็
เอ้ยเดี๋ยวอัดคลิปใหม่เดี๋ยว
อย่าลืมไปกดไลค์กด Subscribe รายการวีแคตเตอร์กับบียูซีครับผมสำหรับวันนี้ก็ลากับการระเบิดไก่แต่เพียงเท่านี้ครับผมก็ bye bye ครับท่านผู้ชมไก่เดียวไก่เดียวไก่เดียว ไก่เดียว